เคล็ดลับที่จะทำให้เราเดินไปสู่ความสำเร็จได้ นั่นก็คือความคิด ความคิดที่จะต้องคิดให้ใหญ่ เมื่อคิดแล้วก็ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ เอาชนะความกลัว มีทัศนคติในแง่บวก แล้วลงมือปฏิบัติ เปลี่ยนความพ่ายแพ้ให้เป็นชัยชนะ และมีความคิดเป็นผู้นำ และนั่นก็จะทำให้คุณสามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กิ๊บเก๋เซย์ไฮ พร้อมมาทักทายใน topic ที่น่าสนใจ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดกับทุกเรื่องราวนะคะ วันนี้มาต่อกันที่ข้อคิดดีๆ และเรื่องราวดีๆจากหนังสือที่น่าอ่านค่ะ กับหนังสือคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก ที่เขียนโดยคุณเดวิดชวาร์ต จากสำนักพิมพ์ C Education ใน EP นี้เราก็มาเรียนรู้กันต่อใน part ที่ 3 กับอีก 2 บทเรียนสำหรับคนที่คิดใหญ่กันนะคะ บทที่ 5 วิธีการคิดและฝันอย่างสร้างสรรค์ ความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับความหมายของคำว่าความคิดสร้างสรรค์ ด้วยเหตุผลที่ไม่ค่อยจะถูกต้อง และทำให้คนทั่วไปมักจะคิดว่ามันเป็นเฉพาะงานด้านวิทยาศาสตร์ วิศวกรรม ศิลปะ หรือแม้แต่การเขียนเท่านั้น ที่เป็นวิชาที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ จริงๆ แล้วคนส่วนใหญ่มักจะโยงความคิดสร้างสรรค์กับการประดิษฐ์คิดค้น แน่นอนว่าผลสำเร็จเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันมาจากความคิดที่สร้างสรรค์ แต่ความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่ผูกขาดกับอาชีพใดอาชีพหนึ่งเท่านั้น หรือแม้แต่ผูกขาดกับคนที่มีมันสมองเหนือคนอื่นเท่านั้น การคิดสร้างสรรค์หมายถึงการค้นพบวิธีที่ใหม่และดีขึ้น การทำในสิ่งต่างๆ เป็นสิ่งตอบแทนความสำเร็จทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของในบ้าน ที่ทำงาน หรือในชุมชน ขึ้นอยู่กับการหาวิธีที่จะทำให้สิ่งต่างๆนั้นดีขึ้น สิ่งที่จะช่วยพัฒนาและสร้างความแข็งแรง สร้างความแข็งแกร่งให้กับความสามารถในความคิดสร้างสรรค์ นั่นก็คือความเชื่อที่ว่ามันเป็นไปได้ และนี่คือความจริงพื้นฐานในการทำอะไรก็ตาม ต้องเชื่อเสียก่อนว่ามันเป็นไปได้ แค่เชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นไปได้ มันก็จะจุดประกายให้กับจิตใจ ให้เริ่มเคลื่อนไหวและหาวิธีที่จะทำมันให้สำเร็จ เมื่อเชื่อว่าทำสิ่งใดที่มันเป็นไปไม่ได้ จิตใจก็จะทำงานเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าทำไมมันถึงเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเราเชื่อจริงๆว่าสิ่งนั้นมันเป็นไปได้ จิตใจก็จะทำงานและช่วยหาหนทางที่จะทำมัน และการเชื่อว่าสิ่งที่มันเป็นไปได้ ก็จะเกิดทางให้กับคำตอบที่สร้างสรรค์สิ่งต่างๆนั้นมา ต่อไปนี้คือคำแนะนำ2ประการที่จะช่วยให้พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ โดยอาศัยความเชื่อ ประการแรก ลบคำว่าเป็นไปไม่ได้ออกจากความคิดและคำพูด ความเป็นไปได้เป็นบ่อกเกิดของความล้มเหลว ความคิดที่เป็นไปไม่ได้จะจุดชนวนปฏิกิริยาลูกโซ่กับความคิดอื่น ที่มันจะพิสูจน์ว่าเราคิดถูกแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ ต่อมาประการที่2 คิดถึงสิ่งพิเศษที่เคยคิดอยู่ตลอดเวลาว่าอยากจะทำ แต่รู้สึกว่ามันทำไม่ได้ ลองมาทำดูใหม่ ลองเขียนเหตุผลต่างๆที่บอกว่าทำไมเราถึงจะทำได้ คนจำนวนมากสามารถเอาชนะความต้องการของตนเองได้อย่างง่ายดาย แต่ชอบคิดว่าทำไมตนเองจึงทำไม่ได้ สิ่งสำคัญที่ควรจะต้องคิดก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมตัวเองถึงทำได้ วิธีการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์มีอยู่3ประการก็คือ ประการแรก ยอมรับความคิดใหม่ ต้อนรับความคิดใหม่ และทำลายความคิดต่อต้าน การที่2 เป็นนักทดลอง ฉีกแนวจากงานประจำ เปิดตัวเองให้เต็มที่กับบรรยากาศใหม่ๆ หนังสือใหม่ๆ ร้านอาหารใหม่ๆ โรงละครใหม่ เพื่อนใหม่ ใช้เส้นทางใหม่ในการไปทำงาน ลองทำอะไรใหม่ๆ หรือทำอะไรที่แปลกประหลาดในวันหยุด และประการที่3 เป็นคนหัวก้าวหน้า อย่าล้าหลัง ให้คิดเดินไปข้างหน้าและคิดแบบก้าวหน้า อย่าคิดแบบถอยหลังเข้าคลอง คนสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดจากคนที่ตั้งมาตรฐานสำหรับตนเอง และคนอื่นที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ เกิดจากการที่เราค้นหาวิธีการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพ ที่จะทำให้ได้ต้นทุนและผลผลิตที่ต่ำลง หรือการทำอะไรก็ตามที่ทำให้ได้ปริมาณที่มากขึ้น ด้วยความพยายามที่น้อยลง ความสำเร็จสูงสุดถูกจองไว้โดยคนที่สามารถทำได้ดีกว่า ต่อไปนี้คือแบบฝึกหัดประจำวันที่จะช่วยให้เราค้นพบและพัฒนาพลังของทัศนคติที่ว่าเราสามารถทำได้ดีกว่าทุกๆวัน ก่อนที่จะเริ่มทำงาน ลองสละเวลาสัก10นาที เพื่อที่จะคิดว่าเราจะทำให้ดีขึ้นได้อย่างไรในวันนี้ ถามว่าเราจะทำอะไรได้บ้างที่จะทำให้กำลังใจกับลูกจ้าง ลูกน้อง จะทำอะไรพิเศษให้กับลูกค้า หรือจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเราได้อย่างไร การฝึกเหล่านี้มันค่อนข้างจะง่าย ใช้ได้ผล ให้ลองพยายามแล้วเราจะพบว่ามีวิธีการสร้างสรรค์ที่ไม่จำกัดในการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ โปรแกรม 3 ขั้นตอนที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งของความคิดสร้างสรรค์ นั่นก็คือ ขั้นตอนแรก ส่งเสริมให้คนอื่นพูด ในการพูดคุยเป็นส่วนตัวหรือในบริษัท ดึงคนให้พูดโดยใช้คำกระตุ้น อย่างเช่น เล่าให้ฟังเกี่ยวกับประสบการณ์ของเขา หรือคิดว่าควรจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่สนทนากันอยู่ ส่งเสริมให้คนอื่นพูดและให้ใช้ประโยชน์2ด้าน นั่นก็คือ ด้านจิตใจ เป็นการดึงดูดเอาวัตถุดิบซึ่งสามารถจะใช้ได้ในการผลิตความคิดที่สร้างสรรค์ และอีกด้านหนึ่งก็คือการได้เพื่อน ไม่มีวิธีอะไรที่แน่นอนไปกว่าการสนับสนุนให้คนอื่นพูด เพื่อที่จะให้เขาชอบ ต่อมาขั้นตอนที่2 ทดสอบความเห็นในรูปของคำถาม ให้คนอื่นช่วยขัดเกลาความคิด ใช้แนวทางประเภทคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ อย่าดื้อรั้น อย่าประกาศความคิดใหม่ในลักษณะที่เหมือนกับว่าความคิดนั้นถูกส่งมาจากพานทอง และขั้นตอนที่3 ตั้งใจฟังในสิ่งที่คนอื่นพูด การฟังนั้นไม่ใช่เพียงแต่การหุบปาก การฟังหมายถึงการให้สิ่งที่พูดแทรกเข้าไปในจิตใจ มีบ่อยๆที่คนแกล้งฟังทั้งที่เขาไม่ได้ฟังเลย ตั้งใจฟังในสิ่งที่คนอื่นพูด พินิจพิจารณา นั่นคือวิธีที่จะเก็บรวบรวมอาหารสำหรับจิตใจ ความคิดในแต่ละวันเป็นผลที่เกิดจากมันสมองของตัวเราเอง แต่ความคิดนั้นมันจะมีประโยชน์หรือมีค่าได้ ก็ต่อเมื่อเราสานต่อให้เป็นรูปร่างและลงมือปฏิบัติ ความคิดมีน้อยมากที่มันจะเกิดผล ความคิดมันสูญเสียได้อย่างง่ายมากถ้าไม่ป้องกัน ความคิดต้องการการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ ในช่วงเวลาที่มันเกิดจนกระทั่งมันถูกเปลี่ยนไปเป็นวิธีการปฏิบัติ สิ่งที่จะทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น ลองใช้วิธีการ3วิธีต่อไปนี้ที่จะสานและพัฒนาความคิดของเรา วิธีแรก อย่าปล่อยให้ความคิดหลุดไป จงเขียนลงบนกระดาษทุกๆวัน ความคิดดีๆจำนวนมากเกิดขึ้นและตายไปอย่างรวดเร็ว เพราะมันไม่ได้ถูกบันทึกลงบนกระดาษ ความทรงจำเป็นทาสที่ไม่ซื่อสัตย์ในกรณีที่เราจะพิทักษ์ไว้และเลี้ยงดูความคิดใหม่ ต่อมาวิธีที่2 ให้ทบทวนความคิด เก็บมันไว้ในแฟ้มที่หยิบใช้ได้สะดวก อาจจะให้อยู่ในตู้เก็บเอกสารในลิ้นชัก ที่จะต้องหยิบขึ้นมาสำรวจอย่างสม่ำเสมอ ในขณะที่เราพิจารณาความคิดต่างๆ ความคิดบางอันอาจจะพบว่ามันไม่มีค่าเลย ถ้าความคิดนั้นมันไม่มีค่าก็กำจัดมันเสีย แต่ความคิดที่มันยังมีอยู่และยังมีอนาคตที่ดีก็ให้เก็บมันไว้ และวิธีที่3 เพาะปลูกและให้ปุ๋ยแก่ความคิด ให้มันได้โต ประสานความคิดนั้นให้เข้ากับความคิดอื่นที่เกี่ยวข้อง อ่านทุกอย่างที่เห็นว่ามันสัมพันธ์กับความคิด สำรวจทุกแง่มุม และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ก็ให้เอามาใช้กับตัวเอง เอามาใช้กับงาน เอามาใช้กับความสัมพันธ์ หรือเอามาใช้ในการสร้างอนาคต หาวิธีการที่จะเสนอความคิดในรูปแบบที่จะขายได้ ความคิดที่แสดงออกมานั้น มันออกมาในรูปแบบทั้งภาพ รูปแบบตาราง มันจะมีประสิทธิภาพในการขายมากกว่าความคิดที่ออกมาในรูปแบบของคำพูดเท่านั้น ดังนั้นเริ่มจากที่เชื่อว่าเราทำได้ ยอมรับความคิดใหม่ๆ ทดลองและลองหาแนวทางใหม่ ถามตัวเองในทุกวันว่าเราจะทำดีขึ้นได้อย่างไร เราจะทำให้มันมากขึ้นได้อย่างไร ฝึกถามและฟัง ลองเปิดใจของคุณ ความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้ผูกขาดอยู่กับอาชีพใดอาชีพหนึ่ง มันเป็นเพียงการค้นพบวิธีการที่ใหม่และดีขึ้นในการทำสิ่งต่างๆ ความรู้ก่อนทำธุรกิจมันไม่ค่อยจะสำคัญนัก แต่ที่สำคัญก็คือสิ่งที่คุณจะเรียนรู้และใช้มันหลังจากที่คุณเริ่มทำธุรกิจ ต่อมาบทที่ 6 คุณเป็นไปตามที่คิดว่าคุณเป็น พฤติกรรมจำนวนมากของมนุษย์นั้นน่าพิศวงนัก มองดูแล้วก็จะสังเกตเห็นว่า คนบางคนได้รับความเชื่อถือ ความภักดีและความชื่นชม ในขณะที่คนอื่นมันไม่ได้รับ คนที่ได้รับความเชื่อถือมากที่สุด เป็นคนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดด้วย มันสามารถกลั่นออกมาได้เป็นเพียงคำคำเดียวนั่นก็คือ ความคิด ความคิดทำให้มันเป็นอย่างนั้น คนอื่นมองเห็นเช่นเดียวกับที่มองเห็นตัวเอง ได้รับการปฏิบัติตามที่คิดว่าสมควรจะได้รับ ความคิดทำให้มันเป็นอย่างนั้น คนที่คิดว่าเขาเป็นคนต่ำต้อย ไม่ว่าคุณสมบัติที่แท้จริงจะเป็นอย่างไร เขาก็จะเป็นคนที่ด้อยกว่าคนอื่น ทั้งนี้เพราะความคิดควบคุมการปฏิบัติ ถ้าคนคนหนึ่งรู้สึกต่ำต้อย วิธีการปฏิบัติก็จะเป็นเช่นเดียวกัน ในทางตรงกันข้าม คนที่คิดจริงๆว่าเขามีความสำคัญเท่ากับงาน เขาก็จะกลายเป็นคนสำคัญ การที่จะเป็นคนสำคัญก็จะต้องคิดว่าตัวเองสำคัญ คิดจริงๆว่าเป็นแล้วคนอื่นก็จะคิดด้วย และนี่ก็คือตรรกะ สิ่งที่คิดกำหนดสิ่งที่กระทำ สิ่งที่กระทำกำหนดสิ่งที่คนอื่นมีปฏิกิริยา แต่กฎก็คืออย่าลืมว่า รูปร่าง ท่าทาง และพูดให้แน่ใจว่ามันพูดในทางที่ดีที่เกี่ยวกับตัวเราเอง อย่าออกจากบ้านถ้ายังไม่แน่ใจว่าดูเหมือนเป็นคนประเภทที่ต้องการจะเป็น หัวใจที่พิชิตในสิ่งที่ต้องการขึ้นอยู่กับการคิดที่เป็นบวกกับตัวเอง พื้นฐานจริงๆเป็นเพียงประการเดียวที่คนอื่นใช้ในการตัดสินใจความสามารถนั่นก็คือการกระทำ และการกระทำนั้นถูกควบคุมโดยความคิด และนี่คือข้อแนะนำ2ข้อที่จะทำให้คนอื่นทำงานให้มากขึ้น ข้อแรก แสดงทัศนคติทางด้านบวกเกี่ยวกับเรื่องงานของเราอยู่เสมอ เพื่อว่าลูกน้องจะได้รับความคิดที่ถูกต้อง ข้อที่2 ในแต่ละวันขณะที่เราทำงาน ให้ถามตัวเองว่า ฉันมีค่ากับทุกๆด้านที่สมควรแก่การเลียนแบบหรือไม่ นิสัยบางอย่างเป็นนิสัยของลูกน้องหรือไม่ ในทุกๆวันจะเห็นคนที่มีครึ่งชีวิต ซึ่งไม่สามารถที่จะคิดในทางที่ดีต่อตัวเองอีกต่อไป เขาเหล่านั้นขาดความนับถือในผลผลิตที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือตัวเขาเอง เขาเหล่านั้นไม่รู้ร้อนรู้หนาว เขารู้สึกเป็นคนที่ไม่มีความสำคัญ และเพราะเหตุผลที่เขาคิดอย่างนั้น ทำให้เขาก็กลายเป็นคนอย่างนั้น คนครึ่งชีวิตจำเป็นจะต้องตีค่าตัวเองให้สูงขึ้น เขาจะต้องตระหนักว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นคนชั้นหนึ่ง เขาจำเป็นที่จะต้องมีความเชื่อมั่นอย่างจริงใจให้กับตัวเอง และต่อไปนี้คือวิธีที่จะสร้างโฆษณาเพื่อขายตัวเองให้กับตัวเราเอง วิธีแรกก็คือ เลือกคุณสมบัติและจุดเด่น ถามตัวเองว่าคุณสมบัติที่ดีที่สุดของตัวเราเองคืออะไร อย่าอายในการที่จะพรรณนาตัวเอง ประการที่2 เขียนประเด็นเหล่านั้นลงบนกระดาษ โดยคำของตัวเองให้เขียนโฆษณาเกี่ยวกับตัวเอง ประการที่3 ฝึกพูดโฆษณาของตัวเองให้ดังๆในห้องส่วนตัวอย่างน้อยวันละ1ครั้ง และมันจะช่วยได้มากถ้าหากเราทำที่หน้ากระจกและมองตัวเองไปด้วย ประการที่4 อ่านโฆษณาของตัวเองอย่างเงียบๆวันละหลายๆครั้ง อ่านก่อนที่จะจัดการกับอะไรก็ตามที่เราต้องการใช้ความกล้าหาญ อ่านมันทุกครั้งเมื่อเรารู้สึกแย่ เก็บโฆษณานี้ไว้ในที่ที่หยิบใช้ได้สะดวกตลอดเวลา แล้วก็ใช้มันไปเรื่อยๆ ดังนั้น คนที่ได้รับความเชื่อถือมากที่สุด ก็จะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดด้วย คนอื่นมองเราเช่นเดียวกับที่เรามองตัวเราเอง ดังนั้นเราจะต้องมองเห็นตัวเราเองเสียก่อน เราจะได้รับการปฏิบัติตามที่เราคิดว่าเราสมควรจะได้รับ คนที่คิดว่าตัวเองต่ำต้อย ไม่ว่าตัวจริงจะเก่งแค่ไหน เขาก็จะเป็นคนที่ด้อยกว่าคนอื่น คนที่คิดว่างานของเขามีความสำคัญ เขาก็จะย่อมได้รับสัญญาณที่ดีจากจิตใจ ถึงวิธีที่จะทำงานให้เขานั้นดีขึ้นได้ และนี่ก็เป็น2บทเรียนจากหนังสือคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก ซึ่งก็เป็นวิธีคิดเพื่อที่จะให้ตัวเองหลุดพ้นจากความกลัว เพื่อให้ตัวเองเห็นคุณค่ากับตัวเองนะคะ ก็คือบทที่5 วิธีการคิดและฝันอย่างสร้างสรรค์ และบทที่6 คุณเป็นไปตามที่คิดว่าคุณเป็น ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ปรับคิดในการใช้ความคิดของเรา ในการที่จะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ไปสู่ความสำเร็จได้ค่ะ และฝากติดตามใน EP ต่อไปด้วยนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นำเนื้อหาที่เป็นประโยชน์มาทักทายกัน ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่เข้ามารับฟังนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ